ไปดูการทำงานของตำรวจสภ.สำโรงใต้นะคะ เจอชายต้องสงสัยท่าทางมีพิรุธกลางดึกก็เลยเรียกตรวจสอบ แต่ปรากฏว่ากลับขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีจนเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องขี่รถจักรยานยนต์เพื่อไล่ตาม สุดท้ายเมื่อรวบตัวได้ ค้นตัวค่ะ เจอยาบ้ากว่า หนึ่งหมื่นสองพัน เม็ดค่ะ นี่คือกล้องติดหมวกของตำรวจสายตรวจสภ.สำโรงใต้จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ที่บันทึกภาพวินาทีที่ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ล่านายกิติศักดิ์จันทศรอายุ สามสิบเจ็ด ปีเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติด
ครับ
ก็สามารถที่จะจับภาพนี้ไว้ได้ช่วงกลางดึกของวันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมาค่ะพอจับกุมได้ค้นตัว
ค่ะ
โอ้โห ยาบ้าในกระเป๋า หนึ่งหมื่นสองพัน เม็ดอ่ะนี่เป็นสาเหตุที่เรียกตรวจแต่แรกแล้วไม่ยอมหยุดให้ตรวจไง
อืม ถึงได้ ตั้งหน้าตั้งตาหนีขนาดนี้นะฮะ
หนีแบบโอ้โหสุดชีวิตสุดท้ายพอตำรวจรวบตัวได้อ๋อบางอ้ออะไรก็อย่างนี้นี่เล่าต้องชื่นชมไหวพริบของตำรวจสายตรวจค่ะที่ขี่รถจักรยานยนต์ตรวจพื้นที่ภายในซอยวัดมหาวงษ์อำเภอพระประแดง
ครับ
แล้วสังเกตเห็นชายคนหนึ่งก็คือนายกิติศักดิ์เนี่ยแหละค่ะท่าทางมีพิรุธ
อืม
พอจะเข้าไปสอบถามเรียกให้หยุดขอตรวจสอบหน่อยจะเข้าไปสอบถามเอาโหนายกิติศักดิ์ยังไม่หยุดเลยนะคะขี่รถจักรยานยนต์หนีทันทีทำให้เจ้าหน้าที่ต้องขี่ไล่ก็ไล่ตามกันมาจนมาถึงปากซอยวัดมหาวงษ์ตำรวจจึงขี่ปาดหน้าได้แต่ผู้ต้องหาเนี่ยทิ้งรถแล้วพยายามวิ่งหนีแต่ที่สุดไม่รอดค่ะเพราะว่าตำรวจได้วิทยุขอกำลังเสริมล้อมพื้นที่จับตัวไว้ได้ในที่สุดก่อนจะคุมตัวไปที่สภ.สำโรงใต้เพื่อสอบสวนขยายผลและแจ้งข้อหามียาเสพติดประเภทหนึ่งในครอบครองเพื่อจำหน่ายค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
หนึ่งหมื่นสองพัน เม็ดนี่ปล่อย
อืม
เยอะมาก
ให้หลุดออกไปนี่เยาวชนเราตั้งเท่าไหร่
อืม
ค่ะ
ไม่น้อยเลยนะ
ประชาชนพลเมืองเราตั้งเท่าไหร่เนี่ยหมื่น
อืม
เออ
สองพัน เม็ดถ้าหลุดไปเนี่ยโอ้โห
อยู่ในชุมชนเป็นหมื่นเม็ดนี่ไม่น้อยนะฮะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ไหวพริบดีเลย
ค่ะ
ดีมากเลยนะคะ
เออ ทั้งๆที่ไม่ได้ตั้งใจจะไปตรวจสอบเรื่องนี้เลยนะ
ค่ะ
เออ เป็นสายตรวจเข้าไปแล้วเห็นมีพิรุธพอดีนะฮะ